ห้องปกครองก็แอร์เย็นดีเหมือนกันนะ
จริงใช่ไหม แล้วเคยเข้าไปไหม
เคยค่ะ
ความลับนะหลายๆคนอาจ จะเอ๊ะด้วยแล้วก็ไม่รู้ด้วยอ๋อมีมุมนี้ด้วย
ยังไม่เคยพูดที่ไหนเหมือนกันอันนี้
อ๋อเอาสิ เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า ไม่รู้ว่าเท่าไร but I love you more เขาให้เท่าไรกรูจะให้มากกว่านั้นอ้อวันนี้ค่ะ POPTEEN The Secret Idol วันนี้เรามีศิลปินวงไอดอลชื่อดังมาเยือนในคลาสเรียนของเราในวันนี้ต้องเล่นใหญ่นิดนึงเพราะน้องเขาน่ารักมาก ชื่อก็น่ารักไปเจอกับน้องอ๊ะอาย
เย้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ก็สวัสดีนะคะเพื่อนสาวทุกคนพอสาวทุกคนก็อ๊ะอายเองนะคะ
อ๊ะอายวันนี้เราจะมาเป็นพศกันโอเคไหม
โอเคเลยค่ะ
เฮ้ยลิ้นเป็นไรหรอ
เป็นไรไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> ให้อ๊ะอายเลือกว่าเราจะอยู่มอะไรทับอะไรเลือกได้เลยวันนี้
หนูเลือกม.4/2 ค่ะ
เพราะอะไรถึงต้องม 4/2
เพราะว่าห้อง2เป็นห้องคิง
แล้วห้องหนึ่งอ่ะ
ห้อง1เป็นห้องรองคิงอีกรอบหนึ่ง
หนึ่งเป็นห้องรองคิงอะได้งั้นวันนี้เราคลาสเรียนของเราคือ4/2นะทุกคนแล้ววันนี้ปอนกับอ๊ะอายจะมาเป็นเพื่อนสาวกันในคลาสนี้เดี๋ยวเราจะมาค้นความลับเบื้องหลังแล้วก็ความลับสมัยวัยเรียนปกติจะเรียกอ๊ะอายว่าเจ้าอะใช่ไหม
อ่ะใช่ค่ะ
เจ้าอะเจ้าอะน่ารักมากสมมุติว่าเนี่ยเห็นน้องอ๊ะอายก็น่าจะเฮ้ยน้องอ๊ะอายน่าจะเป็นเด็กกล้าแสดงออกแน่เลยอ่ะเต้นก็เก่งร้องเพลงก็เพราะตอนเด็กๆเป็นงี้ไหมเป็นสายกิจกรรมไหม
บอกเลยว่าไม่ค่ะ
จริงเหรอ
ก็คือแบบเหมือนเมื่อก่อนอ่ะหนูเป็นคนที่ขี้อายมากๆไป cast งานเขาจะบีบงานเรามาใช่ไหมคือหนูก็จำได้หมดเลยนะว่าแบบเออเราต้องทำอย่างนี้อย่างนี้แต่ว่าตอนอยู่ข้างในห้อง cast คือไม่กล้าทำเลยเพราะว่า
5 4 3 2ปุ๊บ กลับมาถึงบ้าน
แม่อ๋อไม่ได้
อ้าวแล้วปัจจุบันเรากล้า
คือเหมือนตอนนั้นกลับบ้านไปแล้วก็แบบไปเล่าให้แม่ฟังแล้วเหมือนแม่ก็เลยแบบคุยกับเราว่าสรุปแบบโอเคไหมแบบงานด้านนี้อะไรอย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้างแล้วเหมือนเราก็แบบฮึดสู้กับมันอีกครั้งแบบว่าเฮ้ยเราก็อยากเป็นนี่หว่าแล้วทำไมแบบเราไปถึงแล้วเราไม่ยอมทำอะไรอย่างงี้ก็เลยแบบฮึดสู้กลายเป็นคนแบบสู้กล้องไปเลยค่ะ
จะยังไง เคยมีอาชีพสมัยเอาเด็กๆเลยนะเฮ้ยฉันอยากจะเป็นอาชีพนี้จังเลยอ่ะ
เมื่อก่อนน่ะหนูชอบวิทยาศาสตร์มากหรือเราจะเป็นนักวิทยาศาสตร์อันนี้เรื่องจริง <laughs> ค่ะลองเรียนแล้วแบบไม่ไหวก็เลยโอเคกลับมาร้องเพลงแล้วกัน
แล้วจุดเริ่มต้น
เริ่มต้นจากการที่ร้องเพลงอยู่บนรถกับพ่อค่ะคือพ่อแบบเปิดเพลงพี่บี้สุกฤษฎิ์รักนะคะคนดีของฉันอะไรเงี้ย
อุ๊ย เธอนั้นก็รัก
แล้วแบบเราก็นั่งอยู่บนรถเราก็ร้องเพลงไปด้วยก็ได้ฟังเพลงมาตั้งแต่แบบเด็กๆเลยเพราะพ่อเราก็เคยแบบเป็นนักคีย์บอร์ดเก่าด้วยอะไรอย่างงี้ใช่เป็นนักดน้ตรีเก่าเหมือนซึมซับมาเรื่อยๆแล้วแม่ก็เลยแบบสนับสนุนพาเราไปออดิชั่นพาเราไปสมัครเข้าโมเดลลิ่งอะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะ
อ๋อนักดนตรีอยู่แล ว โอเคเรามีแฟนคลับที่ติดตามเราเยอะมากๆเราประสบความสำเร็จมีแฟนคลับมาติดตามเวลาไปงานนู้นมางานนี้แล้วมีอะไรที่แบบเราต้องแบกรับแต่ว่าคนอื่นเนี่ยไม่รู้ไหม
หนูคิดว่าก็น่าจะเป็นเรื่องเรียนละค่ะ เพราะว่าเหมือนเราต้องทำงานไปด้วยแล้วก็เรียนไปด้วย มันก็เลยแบบต้องแบ่งเวลานิดนึง
ค่อนข้างหนัก
หนูว่าห้องปกครองก็แอร์เย็นดีเหมือนกันนะ
อุ๊ยสูปาก จริงใช่ไหม ห้องปกครองแอร์ทำไมต้องเย็นงงมาก
นั่นน่ะสิคะ
แล้วเคยเข้าไปไหม
เคยค่ะ คือหนูต้องเข้าไปเพราะว่าหนูเนี่ยหยุดเรียนบ่อย แล้วแบบว่าไม่มีเวลาสอบ ก็เลยต้องส่งจดหมายไปขอทางผู้อำนวยการว่าหนูขอสอบหน่อยค่ะ
ขออนุญาต
หนูแบบไปทำงานมา
แต่ว่าทางโรงเรียนก็เข้าใจ
ใช่ค่ะโรงเรียนก็เข้าใจ
แล้ว ไงเราต้องไปหรือต้อง
สอบแยกค่ะ ก็คือสอบเดี่ยวเลย
ถ้าทุกวันนี้เราไม่ได้มาเป็นไอดอลไม่ได้เป็นอาอาย 4EVE แล้วคิดว่าเราจะทำอะไรอยู่
ถ้าตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่หนูคิดว่าก็คงนั่งดูอนิเมะอยู่บ้าน
ชิวๆก็ถูกก็พูดถูกใช่ไหมเกาหลีด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
안녕하세요
안녕하세요
어떻게
어떡해 진짜요
เว้
โอ้ย알았어요
วันวาเลนไทน์ถ้าให้คะแนนตัวเองนะ1 ถึง 10 อ๊ะอายจะให้คะแนนของตัวเองเท่าไหร่
หนูให้100เลยค่ะ
ชอบ10ไม่ให้นะ10
10ไม่ให้10น้อยไป
มันน้อยไปแล้วก่อนตอบมีอย่างนี้ด้วยนะ หนู ขอยักคอนิดนึงอันนี้จริงๆแบบว่าเขาเรียกว่ามีความมั่นใจในตัวเองในทางที่ดีอะไรเงี้ยก็ดีแล้วก็อยากให้ทุกคนมั่นใจมีความมั่นใจในตัวเองอย่างนี้ด้วยแล้ววันวาเลนไทน์เราเคยได้ของขวัญหรือเหตุการณ์อะไรที่เรารู้สึกแบบเฮ้ยประทับใจอ่ะ
มั่นใจ ครับ เอาเป็นเหตุการณ์ที่ประทับใจแล้วกันค่ะ อันนี้เป็นช่วงวันวาเลนไทน์เป็นโรงเรียนเก่า โรงเรียนแบบสมัยม.ต้น คือหนูเนี่ยไม่ได้ไปโรงเรียน วันนั้นเป็นวันวาเลนไทน์พอดี แล้วหนูไม่ได้ไปโรงเรียน หนูติดงาน แต่ว่าก่อนหน้านั้นดันลืมกระติกน้ำไว้ที่โรงเรียน แล้วเพื่อนๆก็เลยแบบเอาสติกเกอร์หัวใจมาแปะไว้ให้อะไรอย่างงี้แบบมาแปะเต็มเลยค่ะ
โอ้ยน่ารัก
แบบแปะแบบปุ๊บใช่
เต็มกระบอก
แล้วหนูก็กลับไปเอาหนูก็เอ๊ะ
คือเต็มกระบอกเลยเอ๊ะ
ของใครนี่
ใครนี่
<laughs> งงเลยค่ะแล้วเพื่อนก็แบบอ่ะก็แบบเอามาให้ไง
เขาก็ สรุปก็คือ
เหมือนตอนเด็กๆเราก็จะมองว่าความรักก็แบบความรักพ่อรักแม่รักเพื่อนแล้วด้วยความที่ตัวหนูอยู่เอกดุริยางค์เหมือนหนูก็แบบซึมซับการร้องเพลงมาอยู่แล้วแล้วก็ยิ่งอยู่เอกดุริยางค์ด้วยแล้วก็ได้เจอกับดนตรีมากขึ้นตอนนี้ก็เลยเหมือนแบบรักเกี่ยวกับอาชีพรักการร้องเพลงไปแล้วตอนนี้ด้วยความที่หนูก็อาจจะติดงานไม่ได้ไปโรงเรียนไม่ได้เจอเพื่อนบ่อยๆการที่แบบเราจะตื่นเช้าไปโรงเรียนได้นี่ก็คือเพื่อเจอเพื่อนนะคะเพื่อได้แบบไปนั่งกินข้าวได้แบบต่อแถวยืนเคารพธงชาติกับเพื่อนอะไรเงี้ยเราจะแบบเม้าท์มอยกันอยู่ตลอดเวลาเหมือนแบบได้กลับมานั่งพักได้คุยกับเพื่อน
ค่ะ ก็เป็นส่งพลังบวกให้เราแบบอยากจะไปเรียนมากขึ
อืม้ใช่ค่ะ
นประมาณนี้ช่วงวัยเรียนเขาก็จะมีแฟชั่นนะแต่ละแบบเขาเรียกว่าแต่ละยุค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 ไป
วิทย์ของโรงเรียนหนูอ่ะหนูไม่รู้ว่าโรงเรียนอื่นเป็นไหมแต่ว่าของหนูคือกระเป๋าดินสอ
ต้องเก๋หรือต้องไงต้อง
ใช่คือจะต้องแบบมีปุ่มกดๆแล้วแบบกดปุ๊บมันก็จะเด้งออกมาที่มันจะเป็นแบบเป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ
เฮ้ย สี่เหลี่ยมข้างๆจะเหลาดินสอได
ใช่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 ถ้ามีกระจกด้วยคือจ๊าบมาก
้ แต่สิ่งที่เราจะโดดเด่นแล้วก็ popular กับเพื่อนได้คือรองเท้าของเรา
อ่าจริงค่ะ
รองเท้าเราต้อง popular เหมือน POPTEEN
อ่า
แบบนี้ที่เรากำลังสวมใส่อยู่เห็นไหมทุกคนเขาน่ารักอ่ะเห็นไหมน่ารักไหม
หุยแบบนี้คือแบบที่โรงเรียนหนูก็ฮิตเหมือนกันแบบที่มันจะต้องแบบหมุนได้อ่ะมีสองสีอ่ะ
เห็นไหม อ่ะ ดูเคยใส่รองเท้าสลับกับเพื่อนไหม
เคย
ใช่ไหม
หนูแต่ว่าแบบมันจะมีความรู้สึกอยู่ข้างในนิดนึงมันมีความรู้สึกแบบเอ๊ะมันไม่ใช่เท้าเรานี่หว่า
<laughs> มันนุ่มไป 80% เท้าเรารองเท้าเราต้องนุ่มประมาณ 90%
ใช่
ประมาณนั้นทั้งที่เป็นเบอร์เดียวกันและ POPTEEN เหมือนกัน
แต่มันรู้สึกจริงๆนะ
แต่เราสัมผัสได้
มันสัมผัสได้ว่านี่แบบเอ๊ะกระแสจิตที่มันส่งไปถึงเท้าของเรามันไม่ใช่
คือใส่ไปแล้วไม่ใช่แล้วแบบเรามีการทำเขาเรียกว่าอะไรสัญลักษณ์รอยไม่ทำการทำรอยไหม
รอยอ่ะสัญญาละ ทำหนูใช้นี่ลิควิด
เหมือนกัน <laughs> ก็ใส่รองเท้านักเรียนก็ต้องเลือก POPTEEN ปะ
จริงค่ะ
จริงใช่ปะล่ะ โอเคนี่เป็นแฟชั่นหรือใครที่แบบสาวๆน้องๆเพื่อนๆแฟชั่นช่วงนั้นๆของตัวเองเป็นแบบไหนใส่ POPTEEN เหมือนกันเลยชอบใส่สลับกับเพื่อนลองคอมเมนต์บอกได้นะอยากไปอ่านว่าแฟชั่นยุคในแต่ละคนแบบเขาเป็นยังไง
อืม อยากรู
อยาก้รู้เนาะ moment ที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราประทับใจอะ เราจำเรื่องนี้รู้สึกว่าพอนึกถึงทีไรแล้วเราก็
อืม
รู้สึกดีอะไรอย่างเงี้ย
คือหนูกับเพื่อนเนี่ย ชอบไปนั่งดูรถเมล์ เราจะ <laughs> จริงๆ คือมันจะมีระเบียงอะค่ะแล้วแบบมันอยู่ติดกับตรงถนนก็คือแบบจะไปนั่งนับว่ารถคันเนี้ยรถเมล์สีเนี้ยสีอะไร
อะไรนะ
จะนับว่าเอ้ยคันนี้ติดแอร์อุ้ยคันนี้ไม่ติดเอ้ยคันนี้สีฟ้าคันนี้สีแดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถามก่อนว่า นับแล้วได้อะไร
ไม่ได้อะไรเลยค่ะ
เอา
<laughs> หนู งงเหมือนกันว่าทำไม
ว่าเราทำไปเพื่ออะไรใช่ไหม
ใช่แต่ว่ามันคือแบบเป็นช่วงเวลาที่แบบคิดถึงมากมันสนุกดีใช่ค่ะ
สนุก ความลับนะหลายๆคนอาจ จะเอ๊ะด้วยแล้วก็ไม่รู้ด้วยอ๋อมีมุมนี้ด้วย
ใช่ยังไม่เคยพูดที่ไหนเหมือนกันอันนี้
เอาสิ นี่นะ POPTEEN The Secret Idol ค่ะ ถ้าสมมติว่าน้องๆสมัยนี้อาจจะมีรายได้เสริมจากการเอานู่นนี่นั่นมาขายนู่นนั่นเอ้ยเริ่มมีรายได้แล้วเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ย
อืม
ไม่ ท้อแล้วอ่ะไม่อยากเรียนแล้วอ่ะพี่อาย
อืม
แนะนำยังไงได้บ้างคะ
คือส่วนตัวหนูอะหนูคิดว่าการเรียนก็สำคัญเหมือนกันเพราะว่ายิ่งแบบว่าเราเก็บประสบการณ์ความรู้เก็บความรู้ได้มากเท่าไหร่เหมือนเราก็จะแบบสามารถทำงานได้หลายอย่างมากขึ้นเพราะว่าอาชีพแบบออนไลน์บางทีมันอาจจะแบบไม่ได้แบบเสถียรไม่ได้ยาวนานขนาดนั้นแต่ว่าก็อยู่ที่แบบเหตุผลของตัวน้องคนนั้นด้วยว่าเออเขาแบบเหนื่อยมากขนาดนั้นเลยไหม
ยังยื
เราก็ต้องหาทางแก้ปัญหาที่ดีที่สุดกับตัวเองมากกว่าค่ะ
ถ้าสมมุติว่าให้อาอายเนี่ย เลือกเอาวิชาอะไรก็ได้ให้เอามาใส่หลักสูตรได้อาอายเลือกวิชาอะไร
ถ้าเป็นในส่วนของแบบช่วงมัธยมของหนูก็คงเป็นแบบวิชาร้องเพลงเต้นทำผมแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะอยากให้แบบหลายๆคนมีสิทธิ์ที่จะเลือกว่าแบบตัวเองอยากทำอะไรเหมือนเกิดว่าถ้าเขามีความฝันอยากเป็นเมคอัพสามารถเรียนได้ตั้งแต่ตอนนั้นเหมือนกับหนูที่เข้าเอกดุริยางค์ได้เพื่อที่จะแบบสานต่อในการเป็นนักร้องนะคะ
ก็ไปทางนั้นเลยเหมือน
ใช่อยากให้มีหลายๆทางอยากให้เขาเลือกได้
อ๊ะอาย 4EVE ในวันนี้ ก็ประสบความสำเร็จแล้วแหละหลายๆคนอยากเป็นแบบพี่อ๊ะอายว่าเขาจะต้องมีข้อปฏิบัติจะต้องมีสิ่งไหนที่เขาควรมีบ้าง
ก็อย่างแรกเลยคือความมุ่งมั่นค่ะ คือถ้าเรารู้แล้วว่าเราแบบอยากจะทำอะไรหรือว่าเราอยากเป็นอะไรอ่ะก็ทำไปเลย เพราะว่าเราเกิดมาไหนๆเราก็รู้แล้วอ่ะ เราก็ทำไปเลยสิคะรออะไร <laughs> ใช่เราต้องมีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจแล้วก็ต้องมีวินัยด้วยค่ะ
ก็ทำไปเลยสิคะ
ความผิดหวังมันเป็นเรื่องที่เราจะต้องเจออยู่แล้ว แต่ว่าทุกคนก็ต้องเรียนรู้ที่จะสู้กับมัน เรียนรู้ที่จะแบบลุกขึ้นมาแล้วก็ไปต่อ งานมันก็คืองานที่แบบเราต้องทำมันก็เป็นหน้าที่เราเหมือนกัน
นี่แหละ อาอายไม่ได้แค่เต้นได้ร้องได้ตอนนี้แสดงด้วย
เป็นละครสั้นค่ะ ก็เพิ่งถ่ายไปไม่นาน ชื่อว่ามือปืนรับจ้างค่ะ ใช่ ก็ฝากติดตามกันด้วยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีเปิดกล้องเหมือนกัน ชื่อว่า The Ocean Eye ค่ะ
อย่าลืมไปติดตามน้องได้ฝากช่องทางการติดตามหน่อยได้ไหม
ก็ IG ของหนูนะคะ ก็มีแอคใหญ่เป็นแอคแบบแอคงานลงงานอย่างเดียวเลยสำหรับใครที่ต้องการจะดูแบบสินค้าอะไรต่างๆ ก็ชื่อว่า ah_eye.korranid ค่ะ แล้วก็อีกแอคหนึ่งเป็นแบบว่าลงรูปแบบไลฟ์สไตล์หมดเลย ก็คือเป็นอีกแอคหนึ่งชื่อว่า aheyekrn_ ค่ะ
และวันนี้ POPTEEN The Secret Idol ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบายค่ะ
ย